สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ข่าวภาคค่ำในช่วงนี้นะคะเราจะเริ่มกันที่เรื่อง
รั้วครอบครัวนะคะในยุทธศาสตร์ห้ารั้วของปปสนั้นมุ่งเน้นที่แก้ปัญหายาเสพติดได้อย่างไรคุณพานุรัตน์พรหมคชสุดมีรายงานค่ะ
เมื่อครอบครัวจัดเป็นเกราะคุ้มกันด่านแรกที่ช่วยให้บุตรหลานห่างไกลจากอบายมุขเทศบาลตำบลบ้านค่ายจังหวัดระยองจึงเร่งปรับแผนบริหารชุมชนตามยุทธศาสตร์ห้ารั้วของปปสเน้นการสร้างรั้วครอบครัวเพื่อให้สอดรับกับปัญหาในพื้นที่ซึ่งผู้ปกครองต่างทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้กับลูกส่งผลให้เด็กและเยาวชนตกเป็นกลุ่มเสี่ยงยาเสพติด
ยาเสพติดตั้งแต่เริ่มบุหรี่มาเหล้ามาจนจนเพศยาเพศยาบ้ายาอียาไอตัวนี้มันเป็นตัวสำคัญเราเริ่มนี่ไงเพราะเราเริ่มในของครอบครัวก่อนเป็นสร้างภูมิให้กับเด็กเราไม่ไม่มาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเราก็เลยมาจับกันที่ต้นเหตุไปเอาครอบครัวเอาพ่อเอาแม่เอาลูกมาทำกิจกรรม
โครงการครอบครัวคุณธรรมนำสังคมไทยเข้มแข็งเป็นกิจกรรมส่งเสริมให้คนในชุมชนร่วมกันหาแนวทางสกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่มี แปดสิบ ครอบครัวเป็นกลุ่มเป้าหมายใช้วัดเป็นศูนย์กลางดำเนินงาน นอกจากวัดจะเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมที่เน้นการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมให้กับคนแล้วนะคะสำหรับวัดบ้านค่ายเองพิเศษกว่านั้นค่ะเพราะที่นี่จัดได้ว่าเป็นศูนย์กลางในการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในชนตามยุทธศาสตร์รั้วครอบครัวเข้มแข็ง
เขามีหลักไว้ว่าเริ่มที่พ่อก่อที่แม่ แก้ที่ลูกปลูกฝังครูอาจารย์ไหว้วานพระสงฆ์ระดมความคิด ก็สามารถพิชิตปัญหาเรื่องยาเสพติดได้ธรรมะอะไรที่จะป้องกันยาเสพติดได้อันนี้ไม่ยากเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะรับกันเป็นประจำธรรมะเหล่านี้ก็คือศีลห้า ถ้ามีศีลห้าสักอย่างหนึ่งรับรองยาเสพติดนั้น ไม่สามารถเข้ามาสู่กายได้
นอกจากพ่อแม่ได้จูงลูกหลานร่วมกิจกรรมฟังเทศน์ฟังธรรมส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวอีกด้านยังให้ความรู้โทษของยาเสพติดผ่านสื่อหนังตะลุงสดสอดแทรกความสุขสนุกสนาน
ในขณะที่เราทำกิจกรรม เราสอนลูกในคำสอนลูกก็คือสอนพ่อแม่ไปด้วยตัวเพราะทำกิจกรรมเราไปเป็นกลุ่ม มีพ่อมีแม่มีลูกไปทำกิจกรรมร่วมกัน
ส่วนผลพลอยได้คือสมาชิกในชุมชนได้สร้างสัมพันธ์ที่ดีช่วยกันเป็นหูเป็นตาสกัดกั้นยาเสพติด
ครอบครัวเราดูแลครอบครัวเราแล้วแต่ยังมีครอบครัวอื่นช่วยกันสอดส่องดูแลบุตรหลานของเราแล้วก็ ชุมชนของเรา ตัวนี้ทำให้รู้สึกว่าเราปลอดภัย ไม่ว่าจะเรื่องอบายมุขสิ่งเสพติด
รั้วครอบครัวจึงถือเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับประเทศ
แก๊ง สิบแปด มงกุฎสวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่ทหารขอรับบริจาคเงินโชคดีที่ในอำเภอไว้